Tu vois, c'est là que je vois mon
เอางานมาส่งอาจารย์พี่น้อง เอาส่งงานแบบนี้ไม่ต้องพ้อหน้าอาจารย์
Et puis,
หันมาเบิ่งกันนะ
Regarde. Non, en fait, genre, ça, ça fait. Tu peux me dire si tu trouves
โอ้ยอย่าเพิ่งหัน
Non, non, attends. Viens, on va d'abord aux toilettes, on va après.
ห้องเรียนเนาะพี่น้อง มหาวิทยาลัยโลซาน อันนี้ก็สาวนักเรียนปริญญาโท ส่งปริญญานิพนธ์มื้อนี้
Pas te faire une photo?
อันนี้คือห้องเรียน
L'autoroute à côté, mais.
Mais c'est pas grave, tu regardes pas, c'est tout.
Ah, il fait frais là.
อันนี้คือห้องเรียนเนาะพี่น้อง มหาวิทยาลัยเพิ่น
Fini.
จบแล้วว่าซั่นเธอว่า
Enfin.
เรียนไปก็ปวดหัว เอาผัวดีกว่า เอาอยู่บ่ละผัว
Non.
บ่เอาผัวหัว
Non.
สร้างเป็นเถอะบ่เอาผัวว่าซั่นเธอว่าพี่น้อง แม่นบ่นี่
Mais ah.
มันสิคือแม่เธอบ่เอาผัว
Ouais. C'est moi-même.
แม่บ่เอาผัวลูกก็บ่เอาผัวจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
Comptez sur tout, non?
นี่คือโรงอาหารเด้อพี่น้อง
Si, c'est la faculté de sciences politiques.
ตึกนี่ละว่างหันนี่สาวตุ้มเข้าไป แล้วก็รัชกาลที่9เนาะ เพิ่นก็เรียนอยู่ตึกนี้ได้พี่น้อง Social Politik
Ici, ça s'appelle l'arrêt, c'est. Voilà.
เมโทรมีอันเดียวในสวิตเซอร์แลนด์ สิไปอีกตึกหนึ่ง
Là, c'est super grand, hein.
โอ้ อันนี้ไม่มีห้วยน้อยพี่น้อง
Ah, c'est trop chou.
น้ำใสใสย่างเลาะป่ามัน
Les gens, ils vont venir faire jogging à midi et tout ici.
โอ้ยโชโช
Non, moi, je passe jamais par là. Très rarement.
เออ มันอยู่ในป่าแล้วมันก็มีห้วยเนาะมันก็เลยเย็น ปีนี้สวิตเซอร์แลนด์เย็นร้อนกว่า ปีก่อนนี่ก็ว่าร้อนแล้วเด้ ปีนี้ร้อนแห้งกว่าเก่า ฝนก็ตกอยู่แต่ว่าดินก็บ่เปียก ไอ้สนิทว่าสิมีเห็ดนั่น
Là, je pense que.
หายาก แต่ว่ามาดามแจ๋วเราไปหาไสบุนี่เราได้อยู่ แต่ว่าแถวสาวตุ่มนี่บ่มีแล้วเห็ดบ่ทันไปจักเทื่อแต่ว่าหมู่ส่งเสียงมาว่าบ่มีเห็ดแห้งว่าซั่นก็เลยบ่ได้เห็ด Le là, il sauvage, c'est déjà fini, Pim.
Ouais. Oui, non, mais je dis quand il y en a, il y en a plein.
Mais oui. Moi, je allais chercher aussi chez nous. โอ้ย เสียงน้ำห้วยได้ยินบ่พี่น้อง น้ำห้วยพี่น้อง โอ้ยคันมีเวลาเนาะก็มาเล่นน้ำเนาะ
Tu vas voir, je vais te montrer après, je vais te montrer.
ธรรมชาติ
Oh, c'est mignon.
สิพาข้ามขัวพี่น้อง สมัยแต่กี้อยู่บ้านตำแย่เนาะ ขัวแบบสีบ่มีเด้ ต้องข้ามขัวใหม่เนาะขอนใหม่เอากายไปเนาะเอ้ยมื่นขาลาดตั้งกระรอกหลายเทเด้นี่ว่าสั่นเพิ่นว่า มันต้องมีเห็ดแม้อยู่นี่คันฝนมันตกดี
Ouais, je pense, hein.
ต้นไม้ใหญ่
Attends, moi, faut que je regarde l'heure, en fait. Il est quelle heure?
Parce que si c'est perdu de temps avec les bus de train encore.
Par là. Toi, tu veux prendre depuis Renan ou depuis Lausanne pour aller à Villeneuve?
Renan, s'il y en a.
Je vais regarder.
ต้องมีเห็ด อุ้ยปม
Non, Renan.
Tiens.
Oh,
Attends, pourquoi tu ne peux pas là?
je sens. Bon, tiens, santé.
Ok.
Mmh.